สวัสดีครับนักเรียนป .6/3 นะครับกับ6/1 นะครับวันนี้คุณครูมีบทเรียนมาสอนนะครับเนื่องจากเราจะตรงกับวันหยุดแล้วก็มีการติดภารกิจบางอย่างนะครับคุณครูก็เลยทำคลิปมาสอนให้นักเรียนนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการสอนเรื่องเกี่ยวกับ นะครับ การทำเชื่อมโยงนะครับในโปรแกรม Powerpoint นะครับคุณครูจะมีหลักการทำง่ายๆให้นักเรียนจำไว้เป็นทริคนะครับ อย่างแรกเลยนะครับวิธีการเราจะหัดทำโดยการที่เราเรียกสไลด์ออกมาสัก3สไลด์ก่อนนะครับ อย่างที่2เราเคลียร์กรอบสี่เหลี่ยม นะครับนักเรียน เราเคลียร์กรอบสี่เหลี่ยมออกให้หมด นะครับ เมื่อเราเคลียร์กรอบสี่เหลี่ยมแล้วนะครับวิธีการ test ง่ายๆในการทำเชื่อมโยงนะครับเรากดแทรก ภาพตัดปะนะครับ ของคุณครูเป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วกดคำว่าไปนะครับเราให้เราเลือกมาสไลด์ละ1รูปเพื่อเป็นความแตกต่างระหว่างสไลด์ให้เราแยกสไลด์ออก นะครับ ให้เรารู้ว่าแต่ละสไลด์มันไม่เหมือนกันนะครับหลังจากนั้น นะครับเพื่อที่เราเห็นความต่างอีกนะครับให้เราใส่การเปลี่ยนไปด้วย
น้องสิงห์กินก๋วยเตี๋ยวยังลูก
นะครับ
สิงห์เอ้ย
เมื่อเราใส
หิวใช่ไหม
่ เอฟเฟกต์ไปแล้วนะครับตอนนี้เราจะทำตัวเชื่อมโยงนะครับง่ายๆนะครับให้เราไปที่แทรกแล้วก็ไปที่ text box นะครับหรือกล่องข้อความนะครับเราจะทำได้2แบบ ครับอย่างแรกเลยนะครับ เราจะพิมพ์เลข1 2 3ที่เราเลือกใช้1 2 3เนี่ยเพราะเราจะได้ดูออกง่ายๆนะครับ
683ไปเลย เอ
เมื่อเรา
สิงห์เอ้ยหยิบกระเป๋าตังค์พ่อให้หน่อย
พิมพ์1 2 3นะครับหลังจากนั้นเราก็จะทำเชื่อมโยงโดยการคลุมดำที่ตัวเลขนะครับคลิกขวา
อ๋อไม่ต้องอยู่กับพ่อแล้วลูก
เมื่อคลิกขวาแล้วนะครับ
โทษทีโทษที
เราก็เลือก Hyperlink หลังจากนั้นเลือกนะครับตำแหน่งในเอกสารนี้นะครับ เลือกสไลด์ที่1นักเรียนจะเห็นความต่างคือมันจะมีขีดขึ้นนะครับแปลว่าเราทำเชื่อมโยงสำเร็จ อันที่2เราคลุมดำ2นะครับคลิกขวาเลือก Hyperlink กด2นะครับ สำเร็จนะครับเห็นไหมครับมันจะมีขีดขึ้นเลือก Hyperlink นะครับ3เรียบร้อยนะครับก็จะได้ทั้งหมด3อัน หลังจากนั้นนะครับนักเรียนครับ เราก็ไปคลิกให้มันเกิดกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับ คลิกขวา ตรงนี้นะครับแล้วก็กด Copy นะครับ แล้วก็ไปวางในสไลด์ที่ว่างอยู่ นะครับ แค่นี้เราก็สามารถทำเชื่อมโยงได้แล้ว นะครับ เมื่อเรากดไปปุ๊บเรากดไปหน้าที่3ก็จะไปหน้า3เลยเห็นไหมครับเรากดไปหน้า2ก็จะมาหน้า2เรากดไปหน้า1ก็มาหน้า1
เออ
นะครับมี
แม่งใครจะไปคิด
อีกวิธีหนึ่งนะครับ
ถูกสามตัวหน้าไอ้ห่า ตัวหลังไม่ถูก
เมื่อเรา จะอีกวิธีหนึ่งคือเราใช้อักษรศิลป์นะครับอักษรศิลป์คุณครูจะแบ่งเป็น3เลข
โอ้ยแม่งเลยแม่ง 30 บาทครับรบกวน
1นะครับ
พอดี เต็มเลยแม่ โอ้ฟุกอีกแล้ว
อันนี้ก็2นะครับ เราก็ไว้ตำแหน่งที่เราต้องการ หลังจากนั้นเราก็อีกตัวหนึ่งกด3นะครับ เมื่อเรากด3แล้วคราวนี้เราจะมาทำเชื่อมโยงนะครับ คลุมดำนะครับ ไฮเปอร์ลิงก์1เป็นเลข1นะครับ2เป็นเลข2นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนกับอันที่แล้วเลย3ก็เป็นเลข3
ตายเลยตายเลย
ครับง่ายๆนะครับ คลุมดำ วางไว้นะครับ วางไว้ คราวนี้ลองเทสดูการเชื่อมโยงครับ
นะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เห็นไหมครับ
เผื่อถูกมากกว่านี้
เห็นไหมครับมันก็จะกลับไปมาได้ เห็นไหมครับ แต่ละอันนะฮะ หวังว่านักเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นป.6 ชั้นไหนก็ตามนะครับ กลับไปทบทวนได้นะครับไม่ว่าจะเป็น 6/1 6/2 6/3 6/4 นะครับโดยเฉพาะ 6/3 กับ 6/1 นะครับเนื่องจากมันจะตรงกับวันหยุดเยอะครับทบทวนด้วยนะครับ แล้วก็เรามาเจอกันในชั่วโมงนะครับแล้วก็มาลองทำตัวนี้กันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ